มาเก็บผักหนอก งามๆนำกัน ดูเด้อ เด้อนี่ก็ผักหนอกพุ่น ผักหนอกน้อย เนี่ย มันต้นซ้ำนี่แหละ เขียวขจีงาม พอได้ทำงานมื้อนี้เฮาก็มา หาเก็บผักหนอก ลองดู นอนเก็บผู้แล้วนี่
ปีละเทื่อ
ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งเท่านั้นเก็บผักหนอกน้อยนี่พี่น้องเอ้ยก้อยกุ้ง แก้วกุ้งก้อยกุ้ง ลาบปลา สะอ้วน สะอ้วนจังได้มึงเนี่ย ลกเอาลกเอาสิด สิดเฟื่องออก ลกทีละต้น เอ๊ะ อ่อนๆพี่น้องอ่อนๆคือเขาเจ้าขายข้าวเมาอ่อนๆอันนี้ก็ผักหนอกอ่อนๆมาเด้อเก็บผักหนอกนำกันเด้อบึงกาฬ เขาสิดอันนี้ สิดผัก สิดอันใบอันนี้ออกนี่ เดี๋ยวสิลกอัน สิลกอันนี้อยู่ในหญ้าให้เบิ่งนี่ คันมันคันมันอยู่ในหญ้ามันก็สิยาวจั่งซี้ได้อบัดนี้ นี่ มันก็อ่อนคือเก่าว่ามันยาวมันก็อ่อนคือเก่าดิ แต่ว่ามันอยู่ในเฟืองมันก็สูงพูดอะ อยู่ในเฟืองมันก็จะสูง เห็นบ่ มันอ่อนอยู่แต่ว่ามันสูงอยู่ในเฟือง บ่อยู่ในเฟืองอยู่เป็นแบบนี้ มันก็จะเตี้ย นะ เตี้ย ขึ้นแห้ง มันดึงอันต่อเฟืองขึ้นเป็นเงาน้ำต่อเฟือง งามขนาด อืม มันบ่แก่ได้พี่ดอง ยังอ่อนๆอยู่แต่ว่ามันเงาน้ำตัวเฟืองแต่ โอ้ยดูดะ เออเออ เออมันเกี่ยวขึ้นไม่เบิ่ง โอ้ มันได้แก่มันเงาน้ำต่อเฟืองมีเงาหนึ่ง สะอ่อน พี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อน เด้อเก็บผักหนอกนำกันเด้อ ผักหนอกอ่อน ผักแก่บ่เอาหนำบ่ไหว อืม พี่น้อง อืม มันเกิดน้ำตัวเฟืองมันเลยยาวงาม งามตัวเฟืองงาม น่ะ อื้อ อื้อ พูดเลยแต่ละเงาเบิ่งเปิดให้เบิ่ง มันแต่ละเงาอยู่เปิดให้เบิ่ง ไม่ได้หายากได้หาผักหนอกซื่อๆ พูดอ่ะ นี่เงาหนึ่งแบบนี้ สิดเฟื่องออก น่ะเงาหนึ่ง มันอยู่ในต้นนั่น ต้นเฟื่องพี่น้อง อยู่ในต้นเฟื่องนะ ถ้าต้องซิดเฟื่องแห้งออก เก็บง่ายๆไม่ต้องได้ใช้มีดยาก เงามันก็เหลียวเห็ดโลดแม่ เป็นเงาไผเงามันนี่ เห็นแล้ว ดูได้ เฮ้ยงาม ผักหนอกอ่อนๆเป็นว่าผักหนอกอ่อนๆ ผักหนอกอ่อนๆ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ย พ่อพ่อพี่น้องได้สามถุงแล้ว กินบ่หวาดบ่ไหวสิเบิ่งอยู่สิ
สองศอกฟ้าดตัวนี้แห้งคัก
พูดอ่ะ
คุณน่ะ
เงาเป็นเงาอยู่เพิ่นว่าสีเนื้อ
ว่าสีเมื่อแห้งงาม
มันมันหลายคักอุ้ยตาเป็นตาอยู่
ขั้นเขียว ฮะ
งาม ตรงนี้เก็บผู้เดียวเด้อพี่น้องเลยนี่
โอ้ยตัวเกี้ยว
ตอกย้ำย้ำแล้วตอก เด้
งามขนาดอ่อนๆทั้งนั้นเลย
อ่อนแล้ว
เนาะ บ่แก่เด้
เด้ เด้ ม่วนเลยแบบนี้ ซุ่มนี่ก็มันขึ้นน้ำต่อเฟืองมันงาม